ทำไมผู้รอดจากภัยพิบัติ โดยไม่เสียสติปัญญา จึงเรียกว่าเป็นผู้มีความดี หรือเป็นผู้มีบุญ พวกที่รอดจากภัยพิบัติ จากกลียุค สู่ยุคแห่งสันตินั้น เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ใช้บุญมาเพื่อยังประโยชน์ สืบต่อพระบวรพุทธศาสนา ให้ดำรงต่อไป จนครบ 5,000 ปี กรรมที่ชำระล้างโลกในครั้งนี้นั้น มีตะแกรงร่อนที่ถี่ละเอียดมาก เหลือแต่ผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ และมีจิตเมตตาอย่างแท้ มีหน้าที่ตามที่ได้อธิษฐานจิตมา เพื่องานส่วนรวมเท่านั้น ที่จะรอดจากภัยพิบัติไปได้ เมื่อผ่านพ้นภัยพิบัติไปได้ ได้สติคิดทบทวน เหตุแห่งมหาวิบัติอันเกิดจาก ทิฏฐิวิบัติเป็นปฐม อาศัยความโลภในวัตถุทุนนิยม ล่าอาณานิคม กอบโกย ทรัพยากรโลก ด้วยความหลงในแรงโมหะ ครั้นผู้ใดขัดขืนขัดขวาง ก็สร้างกระแสแห่งความแตกแยก เกลียดชัง จนเกิดความโกรธแค้น ประหัตประหารกัน ด้วยปัญญาแห่งอวิชชา วาจา สื่อ จนถึงศาสตราวุธ อย่างไร้ความปราณี สิ้นในเมตตาจากจิตใจคน จนโลกหมุนเคลื่อน สู่การทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ มีเพียงผู้มีเมตตาจิตอันบริสุทธิ์ ชนผู้มีสันติวิหารแห่งจิตใจ อันไม่ได้ใด เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ใด ศาสนาใด เป็นเพียงผู้เข้าถึงเมตตา แห่งหัวใจอย่างแท้จริง ที่จะพึงรอดจากภัยพิบัติไปได้ สู่ยุคที่ชนทั้งหลาย มีทิฏฐิธรรม อันประกอบไปด้วยเมตตา ต่อทุกสรรพสิ่งอย่างแท้จริง ปราศจากศัตรู ปราศจากการทำลายล้าง ปราศจากความโกรธความเกลียดชัง มีแต่ความรักเมตตา เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เอื้อเฟื้อเจือจาน แบ่งปันกัน ให้โดยปราศจากเงื่อนไข ทั้งต่อมนุษย์ด้วยกันก็ดี ทั้งต่อสัตว์ด้วยกันทั้งหลายก็ดี ต่อผืนแผ่นดินผืนน้ำผืนฟ้า และเหล่าพืชพฤกษาไพรวันทั้งหลาย ที่สุดแล้ว มนุษย์ก็เข้าใจในภาษาเดียวกัน ภาษาสัตว์ ภาษาที่สื่อด้วยหัวใจ หัวใจ แห่งเมตตา อันเป็นภาษาสากล แห่งจักรวาล และภพทั้งปวง เมื่อจิตของมวลมนุษย์ละเอียดอ่อนประณีตอีกครั้ง ก็ย่อม น้อมเข้าสู่ธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย เมื่อนั้นโลกก็ปรากฏความเจริญในธรรม เจริญด้วยธรรม บริสุทธิ์ด้วยทิฏฐิอันวิสุทธิ มากไปด้วยพระอริยเจ้า พระสุปฏิปันพระโพธิสัตว์ แผ่นดินก็รุ่งเรืองในธรรม คล้ายดังสมัยพุทธกาลอีกครั้ง พระบรมสารีริกธาตุก็ปรากฏสัพพันรังสีอัศจรรย์ ในทุกวันพระวันโกน ให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะ ปฏิบัติบูชา จนมั่นคงในพระรัตนตรัย และเมื่อมีผู้ปฏิบัติบูชามากเข้า ถึงธรรมมากเข้า ผืนดินผืนน้ำ ก็กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ร่มรื่น ร่มเย็น ในทุกผืนแผ่นดินธรรม จนธรรมขยายออกไปด้วยเมตตาอันไม่มีประมาณ แม้ไม่เพียงในโลกนี้ แต่ยังภพอื่นๆ ภูมิอื่นๆ และยังไปทั่วจักรวาล อันประกอบด้วย อุตรทวีป อนุอุตรทวีปทั้งหลาย ก็พลอยปรากฏพบเห็นกัน รับผลอานิสงส์แห่งเมตตา อันไม่มีประมาณ ยามเกิดภัยพิบัติ พลิกวิกฤต ให้เป็นพลังสร้างสรรค์ เรื่องนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อมนุษยชาติ และต่อโลกเรา ถึงการเรียนรู้การทบทวน ความคิดของมนุษย์ ต่อธรรมชาติมากขึ้น ที่ผ่านมา มนุษย์ทำลายธรรมชาติ บังคับ ควบคุมธรรมชาติ ผิดธรรมชาติ ผิดคุณธรรม ศีลธรรม จนเกิดภัยพิบัติขึ้น บทเรียนนี้ ย่อมสอนให้มนุษย์ เปลี่ยนความคิดสู่ความเป็นหนึ่งเดียว กับธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง ทุกสรรพสิ่งล้วนตั้งอยู่และดับไป ทุกสรรพสิ่งล้วนเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงสอดประสานกัน ทุกสรรพสิ่ง ล้วนหมุนเวียน เปลี่ยนแปรไปไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อมนุษย์เข้าถึงธรรมชาติ ใช้ชีวิตวิถีสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียว เป็นอันเดียวกับธรรมชาติ เข้าถึงธรรมชาติแห่งจิต เมื่อโลกนั้นพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่ง ลองพลิกใจ พลิกความคิด พลิกทัศนคติมุมมองใหม่ เราจะพบสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้น เมื่อเกิดภัยพิบัติ เราได้เห็นคนธรรมดาธรรมดาในสังคม ออกมาแสดงความกล้าหาญในการช่วยชีวิตผู้อื่น เราได้เห็นน้ำใจความเสียสละของผู้คน เราได้รู้จักแบ่งปัน อาหาร ความช่วยเหลือกัน เราได้เห็นแม้แต่สัตว์ช่วยชีวิตสัตว์ด้วยกัน แม้ต่างเผ่าพันธุ์ขึ้นจากน้ำ จากอันตรายและสิ่งไปกว่านั้น เราได้ร่วมใจสร้างกุศล มหากุศลเพิ่มขึ้น มากกว่าช่วงใดๆ เกิดการสร้างพระพุทธรูป ในทุกๆสัปดาห์ทั่วประเทศไทย บางพื้นที่สร้างพระพุทธรูปพร้อมกันนับ10องค์ ใน 2-3 ปีที่ผ่านมา ปรากฏการจัดสร้างพระพุทธรูปมากกว่า 3,000 องค์ เกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์ พระบรมสารีริกธาตุขึ้นอย่างมากมาย พระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานแทบทุกวัดทั่วประเทศไทย ทุกวัดไทยในต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดที่มีการปฏิบัติธรรม หลายท่านเกิดจิตศรัทธาร่วมใจสารงานพระบรมสารีริกธาตุกัน เพื่อให้เกิดการปฏิบัติบูชา และสักการะบูชา เกิดกระแสบุญที่เหล่าประชาชนทั่วไปสนใจมาปฏิบัติธรรมกันมากขึ้น ผู้คนทำความดีสร้างกุศลมากขึ้น เกิดสิ่งดีๆ งดงามขึ้นมากมาย หากเราเปิดใจให้มองเห็นสัมผัสได้ ลึกซึ้งอย่างแท้จริง และหากเรามองเห็นชัดเจนต่อไป ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเป็นจุดเปลี่ยน เป็นการปรับตัวของธรรมชาติ ไปสู่ยุคสมัยที่เกิดความสงบสุขสันติ ร่มเย็น มนุษย์ สัตว์ และธรรมชาติ อยู่ร่วมกันอย่างเอื้อเฟื้อ เกื้อกูล ความเจริญของทางโลกและทางธรรมสมดุลกัน วิทยาศาสตร์ทางกายภาพ วิทยาศาสตร์ทางจิตพัฒนากัน พระศาสนา จะกลับมาเจริญรุ่งเรือง คล้ายดังสมัยพุทธกาล มากด้วยพระอริยเจ้า พระอภิญญา พระโพธิสัตว์ ผู้คนอยู่ในศีลธรรม ได้อภิญญากันมากมาย กลายเป็นยุคแห่งความรุ่งเรือง ของมนุษยชาติไปอีกยาวนาน นับพันพันปี หลังภัยพิบัติมีความหวัง หลังภัยพิบัติมีสันติสุข หลังภัยพิบัติมีความงดงามรออยู่ เราทุกคนมารวมกันเพื่อช่วยเหลือผู้คน จับมือร่วมใจกันเพื่อผ่านพ้นสิ่งต่างๆ ไปเพื่ออนาคตที่งดงามและสันติ ใจเราจะจดจ่ออยู่กับภัยพิบัติ หรือจะตั้งมั่นกับอนาคตแห่งสันติที่รุ่งเรือง ขึ้นอยู่กับใจของเรา สิ่งที่อยู่ในจิตเราสะท้อนตัวตนเราออกมาสู่ภายนอก ร่วมกันพลิกวิกฤตให้เป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ พลังแห่งความหวัง พลังแห่งอนาคต ร่วมกันสร้างความดีสร้างกุศล คิดดีคิดบวกแบ่งปัน ให้กำลังใจในความดี ส่งเสริมความดีต่อกัน จิตใจที่ดีงาม จะยังคงอยู่ตลอดไป